สวัสดีค่ะทุกๆคนนี้นะคะก็แสงอาจจะแปลกไป นิดนึงว่า คลิปนี้เราใช้กล้องถ่ายนะคะซึ่งไม่ใช่ว่าเราเพิ่งได้กล้องมาใหม่นะ แต่เรามีกล้องนานแล้วแต่ที่เราไม่เอากล้องมาถ่ายเพราะว่าเรา ขี้เกียจนะคะแน่นอนค่ะตามชื่อคลิป วันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถาม Q&A เพิ่งนึกได้ว่าเราเปิดรับไว้นะคะเพราะว่า
เราดูคลิปของ น้ำแข็ง
คลิปนี้อาจจะดูซึมไปนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา เห็นไหมคะว่ามัน3 ทุ่มแล้วเราก็ยังมีกระจิตกระใจจะอัดคลิปนะคะแล้วก็คลิปนี้จะลงพรุ่งนี้นะคะเราส่งและตัดต่อทันนะคะ เริ่มที่คำถามแรกเลยนะคะถามแรกนะคะพี่กันจะเลิกทำ YouTube ไหมคะแล้วถ้าทำต่อจะทำถึงตอนไหน
ก็ จะ ไม่รู้นะคะเพราะว่าพี่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าอนาคตเราจะ เป็นยังไงนะคะแล้วก็พี่คิดว่าพี่จะทำ โฟกัส YouTube ต่อไปเรื่อยๆนะคะ
คำถามนี้มาเป็น list เลยนะคะงั้นพี่ขอตอบแค่ 2-3 ข้อนะ เพราะตอนนี้มัน3 ทุ่มแล้วจาก LPS ได้ยังไงนะคะก็พี่รู้จักเพราะว่าเพื่อนตอนอยู่ป.4 นะคะชื่อว่าวิวเอามา
ให้พี่ดูแล้วพี่ก็อยากเล่นมันบ้างก็เลยไปหาซื้อมาหรือว่าเล่นตามเขานั่นเองนะคะ
ข้อที่2นะคะพี่คิดว่าตัวเองสวยไหม อ๋อแน่นอนค่ะคนเราต้องมั่นหน้าและมีความ ภาคภูมิใจในตัวเองเข้าไว้นะคะเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าพี่สวยมากค่ะล้อเล่นนะคะพี่คิดว่าพี่ก็ไม่สวยนะก็หน้าตาปกติทั่วไปอาจจะ ทุเรศด้วยซ้ำนะคะ แอปอะไรทำปกคลิปนะคะก็
บางทีก็ใช้ Phonto แล้วก็บางทีก็ใช้ Line Camera นะคะแต่แนะนำเป็น Line Camera
S ตัวไหนที่แพงที่สุด
ที่เคยซื้อนะคะก็จะเป็น ตัวนี้นะคะแต่ว่าถ้าราคา rate ก็น่าจะเป็นเซชนะคะที่มีมูลค่ามากนะคะแต่ว่าถามว่าที่เคยซื้อแพงที่สุดก็คือตัวนี้เลยนะคะ990 บาทนะคะซึ่ง นั่นแหละนะคะ
นะคะอยากถามว่าพี่ใช้กล้องอะไรถ่ายนะคะก็ถ้า
เป็นกล้องที่ใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะเฉพาะคลิปนี้ก็คือกล้อง Olympus นะคะ OMD EM10 นะคะแล้วก็ถ้าเป็นกล้องที่ใช้ทำบ่อยๆนะคะก็คือกล้องโทรศัพท์ iPhone 5s นะคะ2นะคะที่ใช้แอปอะไรตัดต่อนะคะก็ใช้แอป iMovie นะคะชอบสีอะไรคะชอบสีฟ้ากับสีม่วงแล้วก็ชอบสีที่เป็นวินเทจชอบสีพาสเทลชอบสี dark dark ชอบมันให้หมดทุกโทนสีเลยค่ะ
ถามต่อไปนะคะเคยมีคนด่าพี่ไหม
เคยค่ะ2พี่ชื่ออะไรคะชื่อกันนะคะ3มี LPS 10ตัวตอนนี้มี LPS ทั้งหมด111ตัวนะคะไม่รวมที่กำลังจะมานะ
ถามต่อไปนะคะ BFF ของพี่คือใครก็คือ คนที่ รูปจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็น บุคคลที่แบบ เป็น ก็เป็นบุคคลที่ชื่อว่าน้ำแข็งนะคะ เพื่อนสนิทของเราเองค่ะ2 เอ้ย3นะคะชอบวิชาอะไรก็ชอบวิชา ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะข้อต่อไปนะคะอยากมี sub สูงสุดกี่ sub ก็
คิดว่าช่อง LPS สัก 3,000 ก็โอเคแล้วนะแต่ว่า ไม่รู้ว่าแบบ แต่มากกว่านั้นก็โอแหละ
ต่อไปนะคะถ้าเป็นการเลือกระหว่างกระต่าย5ตัวกับ LPS หมาแมวตาย หายหมดจะเอาอันไหนตอบด้วยนะ
ก็ คงจะเลือก ไม่รู้สิคืออีกใจนึงมันก็อยากเลือก LPS แต่อีกใจนึงมันก็สงสารชีวิตกระต่ายอันนะก็มันคงไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะคะ
คำถามต่อไปนะคะทำไมสวย นี่สวยแล้วเหรอคะ คิดว่าในร่างกายพี่กันจุดไหนมีเสน่ห์ที่สุดน่าจะเป็นคำพูดนะคะ คำถามที่3ค่ะคิดว่ารู้สึกยังไงกับพวกแก๊ง LPS Tuber ก็ รักนะคะถามต่อไปนะคะ channel นี้มีตัวละครมาสคอตกี่ตัวคะ ก็ ไม่รู้สิก็ คงจะมีเป็นคีล่าละมั้งแล้วก็มีประมาณ4 ถึง 10 ตัวนะคะทานอะไรที่สุดคะ ช็อกโกแลต ก็วันนี้ขอตอบคำถามเท่านี้นะคะเพราะว่า เราจะตัดต่อไม่ไหวแล้วนะคะโอเคส่วนนี้ไปก่อนค่ะขอบคุณที่ถามกันมาแล้วก็ใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามได้ที่คอมเมนต์ในคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมบอกว่า Q&A ด้วยค่ะโอเคสวัสดีไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บ
I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body.